When there's no more hope is left in me,
พี่ออยแสงสินไปเลือกตั้งแล้วนะคะ
I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me.
พี่ออยกำลังเช็คว่า
You,
ตัวเองมีสิทธิ์เลือกตั้งหรือ
you make me hope again.
เปล่า มีนะคะ พี่ออยมีสิทธิ์เลือก
Your love is all I ever need.
ตั้ง
Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you.
พี่ออยกำลังเดินไปที่หีบแล้วค่ะ
Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see
พี่ออยเข้าคูหา ไม่รู้ว่ากาเบอร์อะไรนะ
you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need.
บรรยากาศบ้านเราเงียบสงบค่ะ
Never knew this love can make my heart beat.
คนไม่ค่อยมี
You,
ไม่คึกครื้น
you hold my world again. Your love is all I ever need.
มาแล้วกาแล้วเสร็จเรียบร้อย
No one else will fill my heart like you do.
ใช้สิทธิ์เรียบร้อยนะคะ
You pull me out of deepest water so I can breathe again.
พี่ออยแสงสิน
I dive into your love so I could feel my breath again.
ว่าจังไงคะ
เงินให้จักสองร้อยนะให้ให้ยายสิ่งให้แม่ยายสิ่งก่อน
มีแบ่งพันค่ะ มีแต่แบ่งพัน
บ่มีแบงค์ร้อยบ่
บ่มีเลยแบ่งพันล้วนๆเฮ็ดจั่งใด
เอาเฮ็ดจั่งใดล่ะ หรือโตนเลาแม่ยายว่าสิเอาไปให้เลาไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีพันล้วนๆพันทั้งหมด แลกอยู่บ่
Your love is all I ever need. Never knew this love could make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one
มาแล้วพี่ออยใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
ไปแลกกันก็ได้ เอาให้ไม่ใหญ่แล้ว
พี่ออย ไม่สามารถพูดได้ว่าเลือกเบอร์ไหนนะคะ แต่ว่าใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
จักเบอร์ใดเป็นผู้ใหญ่บ้านลูกกูก็บ่ฮู้ก็เลือกโลดคือกันล่ะ โอ้โหผู้ใหญ่บ้านล่ะบ่ได้กลับบ้านเจ้
ใช้สิทธิ์เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวไปแลกกันก่อน ซื้อกันก็ได้แลกกันให้ให้ยายจักสองร้อย แล้วโจรเราเฒ่า
สำหรับใครที่ยังไม่ใช้สิทธิ์นะคะ ก็รีบออกมาใช้สิทธิ์กันนะคะ ห้ามเกินบ่ายสามโมงนะคะ
เข้าไปเองกันเลยเอาเงินมาให้เรา เราจะเริ่มไป อึบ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 
พี่ออยพูดเชิญชวนให้คนออกมาใช้สิทธิ์หน่อย
อะไร เอามา ใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้คุ้มค่าครับผม ต้องเกิดเป็นประชาชนคนไทยครับก็ต้องใส่สิทธิ์ใส่เสียงให้คุ้มค่า เลือกผู้นำที่ดีมาพัฒนาบ้านเมืองเฮา ให้ดีที่สุด
หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านมีค่านะคะ
ให้ เมาลูกพี่ สวัสดีครับ เฮ็ดยังกันเลี้ยงกันกิน โอเคไปเลยโอเค โอ้ยบ่ได้ลงมากว่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวเอาไปธุระก่อนนะเข้ามัน เอาเงินไปให้ยายก่อน ยายเราเป็นหมู่ยาย
ยายเราเป็นหมูใหญ่
ยายเราเป็นหมู่ของยายอีกรอบ เสี่ยวเราเด้เรามาเล่นน้ำกันดูเด้แต่ตะกี้ คู่มือเล่นน้ำกันบ่ได้แล้วเราเฒ่าแล้วอยู่บ้านไหนบ้านมันแล้วไปหากันบ่ได้แล้ว ขี่รถปั่นจักรยานไปหายายดูดู
อ๋ออันนี้เป็นเลยเขาลุงใหญ่
เดี๋ยวลงไปอีก
ใหญ่เป็นหมูของยาย
ยายยาย
ระวังรถ ไปแล้วเดี๋ยวรอถ่ายรูปบนรถ
내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니.
ยายเป็นอายุหลายแล้วเนาะจ้ะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루.
ไม่ได้ยินเสียงว่าคุยอะไรกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอากระจกลง แต่น่าจะยายอวยพร แล้วก็ถามไถ่ ยายตัวเล็กๆนะคะ ยายแก่แล้ว พี่ออยสวัสดีแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นยังไงบ้างคะพี่ออย ยายอวยพรใช่ไหม
เออ
สงสัยยายให้เดายายต้องบอกว่า ขอให้รวยรวยเด้อโลกเด้อสุขภาพแข็งแรง
อ่า รวยๆอย่างเดียวเรารวยๆอย่างเดียว
แข็งรวยก็ให้รวยขึ้นไปอีก สำหรับวันนี้ พี่ออยก็ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะ ก็อย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์นะคะหนึ่งเสียงของท่านจะมีค่ามากนะคะ แล้วพบกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวลูกไปส่งกันเดี๋ยวตัวไป